นวัตกรรมการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอด่านมะขามเตี้ย ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข พร้อมทั้งจัดทำรูปแบบการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ให้เกิดพฤติกรรมทักษะชีวิตตามที่คาดหวัง ทั้งการตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเอง และผู้อื่น การคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การจัดการกับอารมณ์และความเครียด การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น เพื่อให้เป็นภูมิคุ้มกันในการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างมีความมั่นคง และสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างเป็นสุข สอดคล้องและเหมาะสมในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข การดำเนินงานในการพัฒนารูปแบบการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข แบ่งเป็น 4 ระยะดังนี้ ระยะที่ 1 การวางแผน ศึกษาข้อมูลพื้นฐานและความคิดเห็นที่มีต่อสมรรถนะที่ใช้ในการป้องกันยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ระยะที่ 2 การปฏิบัติ การสร้างและตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้นของรูปแบบการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ระยะที่ 3 ด้านการปฏิบัติ ใช้รูปแบบการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ระยะที่ 4 ด้านการประเมินและสรุปผล และด้านการปรับปรุงแก้ไข การประเมินผลและการปรับปรุงรูปแบบการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี กระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข คือกระบวนการ RSTNE Model หมายถึง R หมายถึง Readiness Preparation การเตรียมความพร้อม คือสำรวจและวิเคราะห์สถานการณ์ความพร้อม โดยศึกษาบริบทของสถานศึกษา ดำเนินการสำรวจสถานการณ์ สภาพแวดล้อม ปัญหาในเขตบริการของสถานศึกษา มีผู้บริหาร ครู ผู้เรียน และชุมชนร่วมกันวิเคราะห์ ดำเนินการศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยการจัดเก็บข้อมูลผู้เรียนมาวิเคราะห์และแบ่งกลุ่ม เพื่อหามาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม ได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มใช้ยาเสพติด S หมายถึง Strategic Planning การวางแผนกลยุทธ์ มีการกำหนดนโยบาย การวางแผน กำหนดยุทธศาสตร์ เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย กำหนดผู้ปฏิบัติหน้าที่ กำหนดแผนการติดตามประเมินผลการดำเนินงาน T หมายถึง Taking Action การนำแผนงานไปปฏิบัติ ขั้นตอนการดำเนินงานตามแผนงานที่กำหนด โดยผู้บริหาร ครู ผู้เรียน และผู้เกี่ยวข้องอื่น ๆ ต้องรู้และเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตน N หมายถึง Networking การสร้างภาคีเครือข่าย การสร้างภาคีเครือข่าย หมายถึงมีการทำงานร่วมกับหน่วยงานหรือองค์กรอื่น ในลักษณะของภาคี เช่น ชุมชน หน่วยงานหรือสถานศึกษาอื่น ๆ การสร้างภาคีเครือข่าย การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษาและชุมชน E หมายถึง Evaluating การประเมินผล การประเมินผลการบริหารจัดการ เป็นการกำกับติดตามประเมินผล และตีค่าผลงานที่ได้ทำมาแล้วว่าบังเกิดผลดีเพียงใด และนำผลที่ได้จากการประเมินมาใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงแก้ไข จากการมุ่งมั่นพัฒนาของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ที่มีนโยบายต้องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา จึงได้กำหนดแนวทางของรูปแบบที่คำนึงถึงการวางแผนกลยุทธ์เป็นสำคัญ การนำแผนไปปฏิบัติ และการวิเคราะห์ผลที่ได้จากการปฏิบัติตามแผน นำมาดำเนินการปรับปรุงแก้ไขอย่างเป็นระบบ จนได้รูปแบบการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขขึ้น คือกระบวนการ RSTNE Model ซึ่งเป็นรูปแบบการบริหารด้วยกระบวนการเชิงระบบ และยังสามารถนำกระบวนการดังกล่าวไปใช้ในงานด้านอื่น ๆ เช่น ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นต้น การใช้รูปแบบการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี พบว่า สามารถพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนและผู้ใช้บริการให้ดีขึ้น โดยผู้เรียนและผู้ใช้บริการมีสมรรถนะในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขโดยภาพรวม ก่อนใช้รูปแบบอยู่ในระดับต่ำ และหลังใช้รูปแบบอยู่ในระดับสูง ครูและบุคลากรและวิทยากรยาเสพติดมีความพึงพอใจต่อรูปแบบในภาพรวมอยู่ในระดับมาก และจากการใช้รูปแบบการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ที่ส่งผลต่อการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข ยังส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ด้านการศึกษานอกระบบระดับโรงเรียนสูงขึ้น ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง ผู้เรียนตระหนักในการร่วมกิจกรรมและการแก้ไขปัญหา รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เข้าร่วมกิจกรรมของสถานศึกษา เช่น กิจกรรมชมรมอาสายุวกาชาด กิจกรรม To be Number One เป็นต้น ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทำให้ผู้เรียนของสถานศึกษาได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี 2564 ปี 2565 และปี 2566 มีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ของสถานศึกษา แฟนเพจกศน.อำเภอด่านมะขามเตี้ย การประชุมภาคีเครือข่าย จัดนิทรรศการนำเสนอการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว เป็นต้น ส่งผลให้สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับจากภาคีเครือข่าย ชุมชน และสังคม เช่น ได้รับเชิญเป็นวิทยากรเรื่องสถานศึกษาสีขาวปลอดภัย ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นสถานศึกษาต้นแบบสำหรับการศึกษาดูงานเรื่องสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากหน่วยงานต่างๆ